เคยสงสัยไหมว่า เกาะส่วนตัวแสนเงียบสงบแห่งหนึ่งในระยอง มีนกยูงมากกว่า 50 ตัว เดินเล่นอิสระได้อย่างไร นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลการจัดการระบบนิเวศอย่างใส่ใจ และการคัดเลือกสายพันธุ์ นกยูงอินเดีย หรือนกยูงสีน้ำเงินที่เห็นบนเกาะมันนอกนั้น ขึ้นชื่อเรื่องความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย การมีนกยูงจำนวนมากบนเกาะเล็กๆ สะท้อนถึงแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ และการไม่มีผู้ล่าตามธรรมชาติ ตามหลักชีววิทยา นกยูงตัวผู้หนึ่งตัวสามารถมีคู่ได้หลายตัว ซึ่งช่วยให้ประชากรเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วภายใต้สภาวะที่เหมาะสม นักวิจัยพบว่าการผสมพันธุ์แบบเลือกสรรและการดูแลที่ดีมีส่วนสำคัญต่อจำนวนที่เพิ่มขึ้นนี้ เกาะมันนอกจึงกลายเป็นเหมือนห้องทดลองธรรมชาติ ที่แสดงให้เห็นถึงความสมดุลของระบบนิเวศ ลองจินตนาการถึงการตื่นขึ้นมา พร้อมเสียงร้องอันเป็นเอกลักษณ์ของนกยูงสิ มันน่าตื่นเต้นแค่ไหน เรื่องราวของนกยูงบนเกาะมันนอกยังคงมีอะไรให้ค้นหาอีกมากมาย